แต่มึงต้องทำขนาดนี้เลยเหรอวะ นี่พี่ผัวมึงนะเว้ย
เอาวะถ้าเราไม่ทำมันมันก็ทำเรา มึงอย่าทำอะไรกูนะเว้ยกูเป็นพี่คิว อีนี่
กูบอกให้มึงอยู่ในนี้ไง
ไปกู
เย้
คราวนี้แหละ เราต้องทำให้สำเร็จ ดิ้นดิ้นใช่มึงไม่ยอดแน่
อีเอ มึงยังไม่เข็ดอีกเหรอ มึงอยากทำให้กูตุยเหรอ ก็ยากหน่อยนะ มึงมานี่เลย มึงมานี่
ทำไมมึงนอนไม่ถูกที่
กูก็เบื่อมากแล้วเหมือนกันที่ต้องมาดูแลคนพิการแบบมึงอะทำไมมึงไม่ติดตุยไปเลยวะ เป็นภาระกูกับพี่คิวชิบหาย
กูไม่เคยขอให้มึงดูแลกู
เออ นี่ถ้าไม่ใช่เพราะว่าพี่คิวห่อไว้ และส่งเงินมาให้กูใช้ทุกเดือน กูก็ไม่อยู่ไปขี้ข้ามึงแบบนี้หรอก มึงอยากสำคัญตัวมากมึงเหรอ
แล้วมึงก็ออกไปเลยออกไปจากบ้านกูเลยไป
กูไม่ออก ถ้ากูออกกูจะไปอยู่ไหนล่ะ
อย่านะมึงอย่า
นิ่ม พี่เอ พี่เจ็บตรงไหนบ้างไหมครับ
พี่คิว พี่ส่งจดหมายมาบอกว่าจะกลับในอีก3 เดือนข้างหน้าไม่ใช่หรอ
พูดอะไรของนิ่ม จดหมายที่ส่งให้ตั้งแต่3 เดือนที่แล้วไง
อีดาว ลืมส่งจดหมายให้กูเหรอวะเนี่ย
นิ่มทำร้ายพี่เอทำไม
ฉันไม่ได้ทำนะพี่ ก็พี่เอดื้อไม่ยอมกินข้าว ฉันก็เลยขู่เฉยๆอะ
อีนี่มันโกหก มันตบตีพี่ทำร้ายพี่ มึงขังพี่ในนั้น พี่พยายามสู้แล้วแต่ก็สู้ไม่ได้
โกหก พี่เอโกหก ฉันจะไปทำแบบนั้นได้ไง
นั่นน่ะสิ นิ่มจะทำแบบนั้นได้ไง พี่เอเป็นคนในครอบครัวของพี่นะเว้ยนิ่มนิ่มทำแบบนี้ได้ไง
พี่คิว ฉันขอโทษ ฉันไม่ได้ตั้งใจอะพี่ ฉันทำแค่ครั้งแรกเองอะ
เหรอ ทำครั้งแรกเหรอ พี่เอ พี่เอโดนแบบไหน นิ่มก็ต้องโดนแบบนั้น
พี่คิว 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 ไป ไป ปล่อยฉันออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ ฉันไม่อยากอยู่ในนี้ มันทั้งแคบแล้วก็เหม็นนะ ปล่อยฉัน
นี่มึงเข้าใจความรู้สึกกูหรือยัง
อย่าให้กูออกไปได้นะมึง
เงียบปากเลยเอากูเอาโจ๊กกรอกปากมึงนะ
เอ๊ะ
<laughs>